คาดหวังนะว่าเราต้องพูดต้องไม่เขินอาตมานี่เจอฝรั่งไม่เคยกลัวนะ เมื่อกี้นี่เมื่อวานไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อวานแวะปั๊มเห็นฝรั่งปั๊บเดินเข้าไปหาเลย2ถุงโยมพริกเกลือไม่ต้องอาตมาไม่ชอบอาจจะข้าวได้หลวงพี่ได้เดี๋ยวจะซับฝรั่งให้ได้หลวงพี่ได้ ยายไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่ต้องหาไม่เป็นไร เอาจริงจังเลยแล้วกันไม่งั้นไม่หาก็ข้ามไปนะครับน้องเนรอย่าตกใจนะครับเผื่อน้องเนรมันเป็นนักเทศแทนพระอาจารย์ เจอฝรั่งเป็นคนเนี่ยลูกในประเทศไทยเนี่ยเมื่อเช้าอาตมาลงมาเจอฝรั่งเยอะ2ประโยคคลาสสิกเด็กๆก็จำผู้ใหญ่ก็จำด้วย1 Are you happy in Thailand? Do you like Thai food? Goodbye รีบลาเลย อย่าให้เขาถามคืน มันจะยาว Are you happy in Thailand? ทำไมต้องออกเสียงสูงภาษาอังกฤษไม่มีเครื่องหมายคำถามเหมือนบ้านเราเราต้องออกเสียงสูงเพื่อให้รู้ว่าเป็นคำถาม Are you happy in Thailand? อันนี้ก็อยากรู้มาก ฝรั่งเขาก็จะตะลึงเขาก็ตอบ very happy very happy โอ้เชียงใหม่นี่ happy happy มากๆ happy มากๆนะนึกออกไหมฮะ Do you like Thai food? Yeah มัสมั่น number one in the world มัสมั่นอันดับหนึ่งของโลกนะมีการประกวดมาแล้วนะต้มยำกุ้ง number 8 number 8 อันดับ8หมูน้ำตกน้ำตกหมูนึกภาษาอังกฤษไม่ออก เอาทับศัพท์ไปเลยหมูน้ำตกน้ำตกหมู19 19 19 19ส้มตำ papaya พะเคาะ46 46 46ล่าสุดก็ข่าวล่าสุด ผัดไทยอันดับ7ของโลกโยมเข้าใจไหมฮะอย่าลืมนะ Are you happy in Thailand ไหนคุณยายลองพูดซิ Are you happy in Thailand? เอาไง Are you อ๋อ happy อีปี้อีปี้อีน้องอีน้องนะ happy happy อีปี้อีน้องนะ happy พอละอัดมาก็อายเหมือนกัน จำไหมนะสองประโยคนะ Are you happy in Thailand? Do you like Thai food? อย่าลืม goodbye เพราะถ้าเราไม่ goodbye เขาถามมายาวเลย สบายใจนะจ๊ะก็เตรียมซะหน่อยจริงๆแหมที่นี่ท่านนายกก็คงจะเสริมเติมมีฝรั่งอะไรมาเตียวให้เด็กๆเยอะอยู่แล้วนะฮะแต่มาก็แซวไปงั้นแหละจ้ะสุขใจยังไงในอาเซียนเนี่ยจ๊ะ เราก็ต้องเป็นคนที่มองอะไรในแง่บวกทุกคนทุกท่านอย่าไปมองในแง่ลบ อาตมาเนี่ยจริงๆก็เปิดได้ฟังมาแล้วล่ะเกิดมาในไฟไหม้บ้านนะถ้าใครได้ฟังไปนะแต่ก็ไม่ทุกข์ไม่โศกใช่ไหมพอไหม้แล้วมันก็สร้างใหม่ได้ทุกคนทุกท่านไหนใครเคยบ้านน้ำท่วมบ้างยกมือขึ้นสิ เชียงใหม่ไม่ค่อยมีนะสูงเนาะใครเคยไฟไหม้บ้าน น่าจะลองสักอย่างนะฮะเนี่ย โยมไม่ลองสักอย่างถือว่ายังไม่มีธรรมะที่แท้จริงนี่ไฟไหม้บ้านมาแล้วทุกวันนี้ก็ยังร่าเริงแจ่มใสได้แถวกรุงเทพก็ท่านนายกก็บอกมันก็ทรุดลงเรื่อยๆต่อไปก็อาจจะไม่ถึง100 ปีนะครับน้ำก็ท่วมถ้าไม่แก้ไขนะถ้าแก้ไขนี่ก็เป็นไปได้ทุกคนทุกท่านที่จะดีขึ้นดีขึ้นอ๋อนิดนึงลืมไปวัดยังไม่ครบเนี่ยโยมมองหน้าวัดเสกวัดสร้าง วัดสร้างวัดสร้างวัดสร้างเป็นยังไงจ๊ะเข้าไปในวัดเนี่ยเหมือนเสียงเมื่อกี้เลยเข้าไปในวัดกบร้องทั้งวันทั้งคืนสายๆก็ร้องเลยกบ อ้าว เอากบทำไมร้องอ้าวกบใส่ไม้อ้าวทำไมเสียงเนียนจังเจ้าว่าใสเอง เสียงก็เลยเนียนเพราะใสมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่พอไปบ่ายแอ้แอะแอ้แอะเอาทำไมสะดุดพระใหม่ใส ใจร้อนกินเนื้อไม้ลึกไปหน่อยใจยังไม่เย็นพอนี่คือวัดสร้าง โยมไม่เอาพระป่ามาพระเณรก็สร้างกันเองไม่ต้องเดือดร้อนโยมโยมมีพระป่ามาก็ไปจ้างผู้รับเหมามาทุกคนทุกท่านต่อไปวัดสงบวัดสงบก็นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีทุกคนทุกท่านเราก็แล้วแต่เราชอบวัดไหนเราก็เลือกวัดนั้นเหมือนกันอาเซียนเปิดก็มีอะไรหลากหลายวัฒนธรรมอาหารก็น่าจะหลากหลายขึ้นอาหารเวียดนามก็โด่งดังในประเทศไทยกัมพูชานี่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พม่านี่ก็นึกไม่ออกเท่าไหร่โยมทุกคนทุกท่านนะโยมนะอ่ะปู่ย่าตายายมาเยอะ ไม่ใช่เฉพาะอาเซียนหรอกจ้ะจริงๆในประเทศเรานี่ฝรั่งมังค่า อินเดียเขาก็มาเดี๋ยวพาโยมไปอินเดียซะหน่อยดีกว่านะจ๊ะเห็นคุณย่าคุณยายแล้วก็พาไปอินเดียจอเห็นชัดไหมจ๊ะ พอเห็นนะจ๊ะใครไม่เห็นก็ขออภัย มีภาพให้ดูด้วยจ้ะเจ้าหน้าที่เขาเซ็ตให้แล้วไม่ใช่เขางอน อ่ะไหนใครเคยไปอินเดียบ้างโยมยกมือขึ้นสิจ้าใครเคยไปอินเดีย โอ้ยถือว่าเยอะนับไม่หวาดไม่ไหวเลยจ้ะ ถามผิดมั้งเคยออกจากช้างเผือกไหมโยม เขามีอำเภออื่นด้วยนะเชียงใหม่เนี่ยมีจังหวัดอื่นด้วยนะใกล้ๆกันมีเชียงรายนะ โยมเคยออกจากที่นี่ไหมเนี่ยไม่รักท้องถิ่นเหลือเกินเนาะ อ่ะใครไม่เคยไปเดี๋ยวพาไปจ้านี่อินเดียเป็นเมืองแห่งที่สุด รวยสุดจนสุดก็อยู่นั่น รวยสุดเศรษฐีใหม่มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกล่าสุดก็ไปเทคโอเวอร์ ทีมเขาเรียกอะไรนะทีมเบสบอลที่อเมริกาคนอินเดียนะไปเป็นเจ้าของไม่ธรรมดา จนก็โอ้ยนี่นะโยมเอ้ยอันนี้ไม่ได้เล่นสงกรานต์นะจ๊ะ ขอทาน เด็กเอ้ยเด็กๆทั้งหลายโชคดีลูกเกิดเป็นคนไทยไม่ลำบากมันเด็กที่นู่นขอทานอ๋อภาพไม่ออก ภาพมันค้างหน้าจอ ตัดภาพหน้าจอให้มันเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะจ๊ะอันนี้มันค้างหน้าจอเลยจ๊ะ อ๋อเด็กอินเดียก็อาตมา รวยสุดก็อาตมาจนสุดก็อาตมาใช่ไหม แก้ไขให้หน่อยนะจ๊ะทำไมแก้ไขก็เล่าไปเรื่อยๆเล่านิทานให้ฟังแล้วกัน เป็นนิทานของอาจารย์ไพศาลวิสาโลท่านอาจารย์ไพศาลนั้นชอบเล่านิทานร่วมสมัย อัมพาอาภรณ์ออนชุมา อัมพานี่ชอบดูดวงไหนใครชอบดูดวงจ้ายกมือขึ้นจ้าใครชอบดูดวง เอาเรื่องดวงเรื่องอะไรนี่อย่าดูถูกกันนะอาตมาเนี่ยเป็นคนไม่ชอบเรื่องนี้แต่เมื่อวานมีชื่อหมอโม เบอร์โทรศัพท์อะไรครับอาจารย์ครับ 084 722 XXXX ต้องเซ็นเซอร์ต้องเซ็นเซอร์โยมโทรไป หาว่าอย่างนี้งั้น พระอาจารย์นี่นะครับเป็นคนหวังอะไรสูงครับเวลาทำงานนี่หวังผลเลิศครับ จริงๆเวลาทำงานอะไรนี่หวังผลสูงมากเลยนะอาตมา พระอาจารย์นี่แบกรับภาระเยอะนะครับทีมงานบ้างโยมพ่อโยมแม่พี่ๆด้วยใช่ไหมครับเขาก็ต้องดูแลเขานะจ๊ะเราดูแลแต่สังคมไม่ดูแลพ่อแม่พี่ๆแต่เขาจะน้อยใจได้ก็ต้องช่วยอะไรเขาได้ก็ต้องช่วย แล้วพระอาจารย์นี่ช่วงนี้ตาแพ้แสงใช่ไหมครับโยมรู้ได้ไงเนี่ย ผมเห็นพระอาจารย์หยีตาครับขอบคุณโยม ไปทำเลสิกมาโยม โอ้เป๊ะเลยนะพูด3อย่างแรกตรงเป๊ะ บางทีพวกดูดวงนี่เราก็ต้องยอมรับเขานะโยมว่าเขาแม่นนะนี่ขนาดแค่ตัวเลขนะมันบ่งบอกอะไร เจริญพรจ้ะ โอ้ลมเยอะนะที่นี่ จ้องจ้องจ้อง ธรรมดาจ้าโอ้ จ้าเว้นช่องไว้ทำไมจ้าขยับเข้ามา ขยับเข้ามาอีกเลยจ้าเอาเท่าที่ได้พอจ้า เดี๋ยวจะมาจะถือไปแล้วก็บรรยายไป ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ บ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ไม่ได้นะโยมนะนี่จะบังแดดแบบนี้ดีไม่ได้